อยู่ตรงนู้นใช้เป็นเจ้าป้อง สามจุดแปด อือหือสะดุดเลยวะ เราจะสะดุดสิว มันจะกัดเลยครับ มันจะกัดเลยตัวนี้ เอาอย่าให้มุดอย่าให้มุด ช่อนด้วย ช่อนด้วย ป้อง ที่เด็ดไอ้ป้อง เราเหมือนจะกัดเลยตัวนี้ กัดเป็นเจ้าป้องครับผมเหยื่อตกซัดเลยดิ ป้อง สามจุดแปด ทีเด็ดเจ้าป้องกับช่อนไซส์ที่สวยกับหมายมหาชน เยี่ยมครับผม ใช้พิมพ์ยิ้มรอได้เลยป้อง สามจุดแปด อืม ว่าแค่นี้อยู่ ผอมก็ลองเลย กัดเจ้าป้องแล้วครับผมโอ้โหเสียดายตัวเมื่อกี้ ผอมก็ลองเลยตัวนี้ เลฟเลยป้อง สามจุดแปด ครับผมใช้พิมพ์ยิ้มรอได้เลย เยี่ยมครับผมไม้ปลาบัว หืมหืม หืมหืมหืม กัดนี่นะกัดนี่นะไอ้ป้อง เขี้ยวก็กัดไอ้ป้อง เจ้าป้องสามจุดแปดครับผมนี่ หมาโคตรสวยอะ แต่โคตรเขี้ยวอะ <laughs> โอเคครับใช้พิมพ์ยิ้มรอได้เลยป้องสามจุดแปดเฟี้ยว